สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆติดตั้งปั้มพ่นยา ให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็จะใช้เป็นแท่น แท่นสั้นธรรมดาแท่นแดง แท่นพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ในการ setup ปั๊มผมก็ จะใช้ตัวปั๊มพ่นยาเป็นตัวกำหนด ดูตาม nameplate นะครับ ในที่นี้ปั๊มก็จะต้องการ รอบในการขับ เจ็ดร้อย รอบ ปั๊มชุดนี้ผมใช้เป็นมูเล่หน้า สิบสอง นิ้ว มูเล่หลัง ห้า นิ้วนะครับ รอบที่ได้ที่คำนวณมาก็อยู่ประมาณ หกร้อย กว่า เกือบเกือบเจ็ดร้อย ก็เป็นรอบที่ใกล้เคียง ส่วนแท่นเครื่อง ความยาวแท่นเครื่อง แปดสิบห้า เซน ระยะห่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งาน หนักเครื่องก็จะมีอาการไม่โหลดมากเหมือนกับแท่นแดงแท่นเก่าที่ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ต้นกำลังก็จะเป็นมิตซูห้าแรง ก่อนหน้านี้จะใช้แท่นเก่า แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแท่นใหม่ เวลา พ่นยา ก็จะเห็นผลต่างกันมาก ตัวพ่นยาชุดนี้ผมก็จะมีตู้ control ไว้ควบคุมอีกทีนะครับ เพื่อป้องกันในเวลาไฟตก ไฟเกินนะครับ ก็จะทำให้ปั๊มเสียหายได้ ก็จะเป็นตู้ control ประมาณนี้นะครับ เวลาไฟตกก็ตัด ไฟดับก็ตัดการทำงานนะครับ เพราะว่าปั๊มใหญ่นี่กินกำลังเครื่องมาก ถ้าเกิดไม่มีตู้ control นี่จะทำให้มอเตอร์ไหม้เสียหายได้ครับ หน้าปั๊มนี่ก็ จะต่อเข้าแป๊บ ไปอยู่กลางสวน แล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆ หากเพื่อนๆที่มีปั๊มพ่นยาอยู่แล้ว อยากทำให้ปั๊มได้ประสิทธิภาพก็ ลองดูนะครับ ใครที่มีความรู้เรื่อง สามารถเชื่อมเหล็กได้ก็สามารถ ทำเองได้เลยนะครับ ไม่แพงมาก หรือถ้าใคร ไม่มีไม่ว่างทำก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ตามร้านก็มีแท่น ยาวขายแล้วนะครับ